โคนม มรดกจากพระองค์ สายสัมพันธ์ระหว่างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้าแห่งเดนมาร์ก นับแต่การเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรและเยือนกิจการโคนมของเดนมาร์ก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาการเลี้ยงโคนมของประเทศไทย เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า กิจการเลี้ยงโคนมภายใต้ความร่วมมือของสองประเทศ ได้เริ่มขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันเจริญเติบโตเป็นองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์หลักของการรับซื้อนมจากเกษตรกรและพัฒนาผลิตภัณฑ์นมเพื่อการบริโภคของคนไทย ด้วยความใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาหาองค์ความรู้เพื่อมาส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพได้อย่างเหมาะสมถูกต้องตามหลักวิชาการ พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงโคนมสวนจิตรลดาและโครงการนมผงสวนดุสิต เรื่องราวที่เป็นรากฐานสำคัญของอาชีพการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรไทย คือ เมื่อพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ช่วยเหลือเกษตรกรเลี้ยงโคนมตำบลหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ที่ได้รวมตัวกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากไม่มีผู้รับซื้อน้ำนมดิบ พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ ทรงจัดตั้งโรงงานผลิตนมผงพร้อมอุปกรณ์การผลิตในรูปแบบบริษัทผลิตนมหนองโพราชบุรีจำกัด ต่อมาทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการในลักษณะสหกรณ์ และให้โอนกิจการของบริษัทมาเป็นสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดระยะเวลากว่าห้าทศวรรษ จนถึงวันนี้สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เจริญก้าวหน้าเป็นกิจการสหกรณ์ขนาดใหญ่ ที่รวมเกษตรกรเลี้ยงโคนมในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมหาศาลจากรุ่นสู่รุ่น เกษตรกรทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาธิคุณของพระองค์ตลอดมา ต่างกล่าวกันว่า ไม่สามารถจะหาสิ่งใดมาทดแทนบุญคุณของพระองค์ได้เลย มีเพียงแต่การตั้งมั่นเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และสั่งสอนลูกหลานรุ่นต่อรุ่นให้ถวายความจงรักภักดีชั่วชีวิต พระราชดำริในการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์พันธุ์จากต่างประเทศ เช่นโคพันธุ์เนื้อ ไก่และสุกรพันธุ์ต่างๆ ได้เกิดประโยชน์เป็นที่ประจักษ์ชัด ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาค พระราชกรณียกิจในการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมนับเป็นจุดกำเนิดของอาชีพหลักอาชีพหนึ่งของคนไทย และเป็นการสนับสนุนให้คนไทยได้บริโภคนมสด ขณะเดียวกัน พระราชดำริให้ราษฎรเลี้ยงสัตว์ประเภทต่างๆ ได้ช่วยสร้างแหล่งอาหารที่มีคุณภาพและรายได้เลี้ยงชีวิต สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้ทรงพลิกผืนแผ่นดินให้เป็นแหล่งสร้างอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงลูกหลานไทยให้อยู่ดีมีสุขตราบนานแสนนาน